เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battlegrounds ครับผม เอาละ อู้เจอแมตช์อย่างรวดเร็ว มาเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับว่าจะสามารถผ่านไปได้ดีขนาดไหนนะ เริ่มต้นได้ โอ้โหอเล็กซาซ่าผมเคยบอกแล้วครับอเล็กซาซ่าอย่าริหยิบ ปล่อยมันนอนแองแมงพ่นไฟอยู่อย่างนั้นแหละครับ หยิบ lich king ดีกว่า เพราะ lich king นี่ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะ ตายเกิดได้เนี่ย ไหนดูซิ lich king เหรอ มันเล่นได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ เจ้า lich king เนี่ย เจอคิงคองครับ
อ้าวแม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว
ไม่มีอะไรน่าสนใจ
จะเริ่มหรือยัง
ก็ ก็ต้องหยิบโทเค็นนะเนาะ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
โอเค ถ้าบอกว่าเรารับได้สาม damage เลยนะ ผมว่ามันก็เยอะอยู่นะ เรามาดู เดี๋ยวตาหน้าต้องดูว่าเจอใคร เพราะเกมนี้มีลาฟาร์มครับ
อย่าบอกใครนะ
พอเอาและบ๊อบเชียร์
เจ้าอยู่
บ๊อบเชียร์นี่ไม่ว่าผมจะทำดียังไงมักจะแพ้นะครับ แต่ครั้งนี้ไม่ครับ บ๊อบเชียร์ทำให้เราชนะ เกิดใหม่
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้
โอเค อัพไป เขาเล่นอะไร ไม่บอกซะด้วย เสมอกันมา คนนี้เล่นอะไร เล่นมังกรหนึ่งตัว โอเค ถ้าเราใช้ยังไงก็เสมอ ถ้าเราใช้ยังไงก็เสมอ เพราะว่ามังกรหนึ่งตัวเนี่ย มันมีมีโอกาสตัวใดกับตัวหนึ่งกับตัวนี้เท่านั้นใช่ไหม ถ้าเป็นตัวนี้ก็แบบว่าต้องการสาม damage ในการฆ่า เจ้านี่ก็เช่นกัน เพราะว่ามันจะฆ่าเราตัวหนึ่งได้ ถ้าบอกว่าเราใส่ให้ยังไงก็เสมอ แต่ว่าเขาจะชอบครับ เพราะว่าเขาได้ฆ่าสามตัวด้วย
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
เอาได้กล้วยมาแล้วหนึ่งอันได้กล้วยครับ โอเค เสมอ ชอบเลยละเซ่ ฆ่าสี่ตัวอย่างรวดเร็ว <coughs> โหเจอละฟาร์มด้วยไม่อยากเจอเลย
ยินดีต้อนรับกลับมาข้างนอกเป็นไงบ้าง
และตัวที่มีให้เล่นนี่ก็ไม่ได้ดีเยี่ยมเลยครับ โอ้โห ไม่ได้ดีเลยอ่ะ ผม refresh ดีกว่า โอ้ค่อยดีขึ้นหน่อย
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
เหมือนเอามา buff stat อ่ะ ให้ผิดตัว จริงๆต้องให้ลูกแมวครับ ถ้าให้ลูกแมวลูกแมวเกิดใหม่เนี่ย มันก็จะทำการบัฟขึ้นมาด้วย อืม โอเค ก็แอบดีนะ อืม นั่นแหละ ได้ลูกแมวตัวนั้นไป สวยงาม เสมอไป เขายังได้ตัวลูกยังดีกว่าได้ตัวแม่ครับ เพราะว่าได้ตัวแม่เนี่ย เขาสามารถใช้ความสามารถเรียกโทเค็นมาอีกด้วย ไม่ดีครับ อย่างเงี้ยก็คือว่าเกือบจะดีที่สุดละ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ผมเอาเพิ่มหรือว่า refresh สามครั้งดี refresh สามครั้งก็เป็นเงินเนาะ ผมเอาแล้วกัน ตัวนี้แน่นอน
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ไหนๆก็ refresh ฟรีนะ อ่า โอเค โฮกโฮกโฮก หลบเร็วครับ หลบหลบ ทีนี้เจ้านี่ก็สามารถ buff ให้กันได้สองครั้งครับ เพราะว่าเกิดใหม่ได้นั่นเอง อ่า เกมนี้ไม่มีเมอร์ล็อกไม่มีวิญญาณธาตุ stat เป็นสิ่งสำคัญ จริงๆเครื่องจักรก็โอเคนะ กล้วยผมเก็บไว้ก่อน ไว้ให้ตัวที่แบบว่าเน้นเรื่อง stat แล้วเก่งจริงๆอ่ะ ผมจะให้ตัวนั้น ตอนนี้ยังยังไม่เจอ อ่า ต้องใช้คำว่ายังไม่เจอ buff เกิดใหม่ ตีซ้ำสิ โอ้โห ไม่นะ ไม่เป็นไร เราตีซ้ำปุ๊บ buff อีกที ถึงแม้ว่าเราน่าจะแพ้ แต่อย่างน้อย เราก็พอจะเถียงอะไรเขาได้บ้าง อือฮึ โดนแค่หนึ่งผมโอเคนะ เพราะเจ้านี่มันแค่ดาวเดียว โอเค
แพ้มาเหรอ
ใช่ครับ
รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
อ่ะผมอัพดาว แล้วผมรีดู อืม น่าสน เอามา เป็นหนึ่งตัวที่ไม่เลวครับ โอเค อย่างน้อยมันก็กันการโจมตีได้ แล้วก็เรามีนี่ครับ ทายาทแห่งเอนซอสนะครับ ที่จะใช้ในการ buff ได้สองครั้ง มันก็จะกลายเป็นตัวเก่ง ห้าสี่ มี divine shield เฮ้ย ใช้ได้นะ ตาหน้าผมคงจะพยายามที่จะหาการรวมทองของ แมวพวกนี้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม ดวงดีอย่างนี้น่าจะได้นะ อีเซล่าชอบเล่นทีมมังกรพ่นไฟ ผมเคยทำมาละ เก่งเอาการอยู่
กำลังไปได้สวยเลยนะ
อือฮึ ผมยังไม่ใช้กล้วยใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอ้โห มังกรพ่นไฟจริงด้วย พ่นสองครั้ง โดนลูกแน่ โดนลูก โอเค ในเวลาโจมตีได้ บัฟครับผม อ่า คุณตีตัวไหน อ่า ตายไป เยี่ยม เราฆ่าได้ นั่นแหละประเด็น อ่า ไม่เป็นไร ลดดาวไม่ได้ซะด้วย ฮะ สามดาวเลยนะ โดนไปแปด คุณเหลือครึ่งเดียว ครึ่งเดียวแล้ว
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
เอาละ ทีนี้ก็หาแมวน้อยจอมซนนะครับ เราฟรีเฟด รีเฟด ปล่อย ฟรีเฟด <laughs> รีเฟดได้สักพักหนึ่ง ถ้าทางจะไม่เจอแล้วล่ะ ไม่เจอจริงๆด้วยนะเนี่ย ไอ้ยะ โห มีตัวที่ผมชอบอยู่ ถ้าจะขายขาย ขายแม่แมวดีกว่า มา อาจารย์ ท่านอาจารย์
ขยับเข้ามาใกล้ๆสิ
จริงๆอ่ะมาคออ่ะดีนะ แต่ผมว่ายังไม่ถึงเวลา
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ถ้ามาอยู่บนมือแล้วมันดองเปล่าๆไง ไม่เสี่ยงดีกว่า ขอตีก่อน เยี่ยม ขอบัฟก่อนอ่ะ ดีสุดแล้ว ผมว่าตานี้เขาแปลงร่างได้แน่เลย อีกห้าตัวพอดีเลย แต่ที่เหลือเราก็ฆ่าไม่ได้ง่ายๆนะ ยังขาดอยู่หน่อยนึง <laughs> ยังขาดอยู่หน่อยนึงของเขาอะ ถ้ายังขาดอยู่หน่อยก็ไว้ตาหน้าค่อยใช้ความสามารถแล้วกันนะครับ ผมยังไม่ปล่อยให้คุณใช้หรอก อ่ะ เจอแมว
ทางนี้นะ
จริงๆน่าเก็บแม่แมว เพราะมันไม่มีสเปซให้เล่น ทำเลยแล้วกัน แบรนด์นะ ตอนนี้น่าจะแพ้นะ ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะชนะได้เลยครับ
ความลับรอให้เราค้นพบอยู่
ยอมเสียสองตัวเพื่อหยิบมาตัวเดียวเนี่ยนะ อย่างน้อยมันยังให้ความสามารถในการตายเกิดเพื่อให้ divine shield กับหุ่นยนต์ผมได้ เขาเข้ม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  ว้ายไม่ดีเลย อืม ลดดาวให้ได้มากที่สุดต้องตีตัวขวาให้ตายครับ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวขวาตายเออนั่นแหละทำยังไงก็ได้ให้มันตาย มี divine shield ครับผมเยี่ยมทำลายดาวได้ดีที่สุด โอเค เกือบไป เอาละทีนี้เราอยู่ในช่วงหกดาวแล้ว มันจะมีอยู่ตัวเอ้ยเออเรามีอยู่ช่วงสี่ดาวแล้วเรามีกล้วยอยู่เต็มเลยครับ ไอ้ยะมังกร divine shield อย่างนั้นเหรอ
มาให้ได้นะ
จัดมาทีม divine shield จัดเลย อุ้ย ผมไม่มีทางเล่นรวมเป็นทองแล้วค่อยใส่แน่นอนจริงไหม divine shield ตรึมเลยครับอย่างนี้ ให้เจ้าเนี่ยมีเกิดใหม่ผมว่า happy สุดละ แล้วใส่ให้ใครดีผมยังไม่ใช้แล้วกันผมยังไม่ใช้แล้วกัน กำลังคิดอยู่ว่าจะ freeze เอาหุ่นยนต์ตัวนี้ไว้ไหมคงจะไม่อะนะ เอาละทีนี้ต้องหาตัวที่ใช้ความสามารถ ดิวอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่า Battle Cry ให้คุ้มๆหน่อยเพราะว่าผมมี แบรนด์อยู่อะไม่งั้นแบรนด์จะไม่ได้ใช้อะไรเลยอะ ได้กล้วยอีกไหมตอนนี้ได้กล้วยอีกครับ อุ้ยผมเจอราชากล้วยละ ผู้ที่ แข็งแกร่งด้านการใช้กล้วยเป็นพิเศษ โหแล้วเขามีบารอนด้วยอะ เข้มจริงๆเลย ตีดีซะด้วย แหวก divine shield เราเหรอ โอเค divine shield กลับมาใหม่ ยังไงก็ได้ฆ่าบารอนให้ได้ ถ้าถ้าทางจะไม่ได้ซะละ ลดดาวลดดาวลดดาว ลดดาว ผมต้องการไฮดราครับผมต้องการไฮดรามาก โอ้โห ตาเดียวร่วงกราวเลยนะเนี่ย
แพ้มาเหรอ
ใช่
รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
สี่ดาวตรึมเลยใช้ได้ละ โอ้โห เห็นแล้วเครียดเลย ไหนๆมันก็แบบ Battle Cry อะเนาะสองรอบวิโอเค เอาให้ใครดิ ไม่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  เอาให้เจ้านี่แล้วกัน คู่นี้
โล่ข้าเพื่ออาร์กัส เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ฮึบ อืม no ดีวายชิได้ตัวนั้นบ่อยมากเลยอะ อ่ะผมให้กล้วยละ คราวนี้ผมผมผมไม่ดื้อละ ผมให้กล้วยละ ให้ใครครับ ไม่ดื้อละ ผมเลิกแล้วการดื้อ โอเค ไว้มันเกิดใหม่ได้ด้วย ผมว่านะ ผมเอามังกรไว้หลังๆเลยดีกว่า เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ ร้ายดิ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ครับผม เป็นไปตามที่คาด ผมเลยเอาตัวท้อนทั้งหลายอะไว้หลังๆหน่อยไง ตีต่อ แวบแวบ ไม่ตาย อื้อหือบัฟทั้งบอร์ด งามกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยของเขา อื้อหือกลายมาเป็นคาเลกอสเฉยเลยอะ ดาวเยอะดีนี่ โอเค เยี่ยม ถ้าเขาตีตัวนั้นเขาไม่ได้ใช้ความสามารถ อุ้ยแล้วเขาตายด้วย เยี่ยม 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 ละฟาร์มเหรอ เอานี่กลับไปบ้านนะละฟาร์ม <laughs>
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ผมไม่รู้หรอกนะ แต่มันกลายเป็นทีม divine shield ซะงั้นเลยอะครับ ผมกำลังจะบอกตัวเองว่าผมใช้ความสามารถไม่คุ้มเลยนะ โอ้โห เดลโทกับมาคอ กับ lich king จริงๆมันไปด้วยกันได้ดีมากเลยนะ สามอย่าง combination เนี้ย คงจะไม่ได้หรอก What What the ไม่อยากใช้เลยเนี่ย <laughs> แต่ต้องใช้ แต่ต้องใช้
ของแล้วอยู่ในร่างกายค่ะ
ฮึบ เอาท้อนทั้งหมดไปไว้ข้างหน้าครับ ใส่ให้ด้วย ให้เกียรติ หนาๆตีก่อนเลยแล้วกัน เขาเป็นอะไร มีเนียนผสมเหรอ หุ้ยตบคนมาเยอะ ได้ เจ้านี่ stat มันเยอะอยู่แล้วล่ะ อืม ถ้าเขาตีตัวหน้าสุดอะจบเลย โอ้โห น่ารัก <laughs> น่ารักได้โร่จริงๆ อย่างนี้ โอ้ย โอ้โห กลายเป็นการโจมตีที่ดีที่สุดเลยแล้วเนี่ย ไม่ค่อยจะเจ็บเท่าไหร่หรอกนะ คุณก็ได้แค่ฆ่า แต่คุณปราบผมไม่ได้หรอกนะครับ โอเค สิบห้านะของผม ปุ้ม โอ้โห top four top four แล้ว
คุณมีฝีมือทางนี้นะ
ครับผม มา แบรนด์ double แบรนด์ หกดาวมาสิ ไหนดูสิตัวอะไร งามๆมา โอ้โห ไม่งามเท่าไหร่เลยฮะ เจ้าแม่อิมเนาะ ผมว่ามันน่าจะแบบว่าดูดีที่สุดละ ผมไม่ได้ใช้แบรนด์อย่างคุ้มค่าอีกแล้วครับ ท้อนเหรอ คือมันวัด stat ได้นิดนึงอะ
โลกข้าเพื่ออากัส
ได้นิดนึงอ่ะ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
ไม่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  ใช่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  อ่ะ ลองดูว่าถ้าเล่นแบบนี้ไม่ได้ไปใส่ให้ตัวหน้าสุดจะดีหรือเปล่า แต่แม่อิมนี่ยังไงผมอาจจะขายได้นะ ไงเรา ผมจะบอกให้นะ คนเราอ่ะพัฒนาขึ้นทุกวันนะครับ อื้อหือ อื้อหือ ทำลาย divine shield เล่นๆ ตีตัวซ้ายสุด อื้อหือ ไม่ครับ เขาตีดีด้วย เพราะว่าเขาโจมตีได้คุณภาพที่ดีที่สุดเลย โอเค โอ้โห ทอนมหาศาล และเป็นทอนที่แบบสกิด divine shield ดีด้วย อืม สกิด สกิดไป โอ้โห แล้วเป็นทอนตรึมเลยครับ อ่า สกิด divine shield เรา อ่า เราสกิด divine shield เขา อ่า เขาตีตัวไม่มีประโยชน์ของเรา โอเค เราฆ่าเขา เขาตีดีครับ ตำแหน่งดีเยี่ยม ตายเรียบ เราพยายามจะเถียง เถียงไม่ได้หนึ่งตัว เถียงไม่ได้ตัวที่สอง เฮ้ย กลายมาเป็นบวก stat จนพอจะไหว โอเค ไม่เป็นไร ยังฉันยังรอดอยู่ โดนมาเก้า damage นะ ผมเหลือห้า สุดท้ายละ สุดท้ายของชีวิตผมละ จะตายก็ตรงนี้นี่แหละ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
ซื้อ คนพบพลังฮีโร่ใหม่ไม่เอาหรอกนะ เอากลับขึ้นมือเหรอ ผมไม่มีอะไรจะเอากลับขึ้นมือ แต่ลองดูก็ได้ อาจจะดี บัฟปะเนาะ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด แต่มันสู้เต็มที่แน่นอน เอาเลย จ้างนักสู้ไว้สักคนสิ ฉลาดเลือกนะเนี่ย
ไม่เห็นจะฉลาดเลือกเลยครับบ๊อบ ว้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ผมน่าจะแพ้แล้วล่ะทุกคน ผมทำให้เจ้านี่มันเก่งขึ้นหน่อยดีกว่า แล้วไม่อยากแพ้ด้วยอะทำอีก
ระบบป้องกันออนไลน์ โล่ข้าเพื่ออากัส
ฮึบ ทัน มั่นใจ ไฟกระพริบ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
มันเหนืออยู่ไม่กี่ตัว <laughs> มันเหนืออยู่ไม่กี่ตัว โอ้โห เจ้านี้ก็มีหุ่นยนต์ตีแควกกระจุยกระจายด้วย แล้วมันขโมยความสามารถผมไปได้ยังไงเนี่ย ฮะ เว้ย แย่แล้ว สแตทโดยรวมมันเยอะไง ไล่ดีไวชิลตัวเอง เซ็งตรงที่ว่าผมฆ่าเขาไม่ได้เลยนี่แหละครับ ผมฆ่าไม่ได้อ่ะ ไม่นะ เอ๊ะ กำลังคิดอยู่มีโอกาสหรือเปล่า ไม่มีครับ แพ้ครับ เพราะ stat ในแบ่งในนกนี่มันก็เยอะเยอะ โอ้ เสียดายอ่ะ นิดเดียวเองครับ ได้แบรนด์มาไม่มีประโยชน์เลย จะตั้งชื่อทีมอันนี้ว่าอะไรเนี่ย ไม่มีชื่อทีมจะให้คิดเลยครับ มั่วมาก แต่ก็ยังได้อยู่ ติด top four ครับผม แหม่ เป็น Lich King ที่มั่วมาก แต่แต่ชอบแต่ชอบ <laughs> แต่ชอบ <laughs> ได้เลยแหละ เอาละครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างกับการเล่นครั้งนี้นะครับ ไปไม่ถึงฝันอีกแล้วนะ ไปไม่ถึงที่หนึ่งนะ แต่ได้ที่สี่ผมก็ happy แล้วล่ะ ดีครับผม เอาล่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะ สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นผู้สนับสนุนของช่อง PunzaHoney แบบเต็มตัวได้ โดยการกดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ผม PunzaHoney ต้องขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม